น้ำถึงปล่อยจากว่าไงหรือหน่อยเสียงแซวก้อยดาปันจังสันบ่ได้ผ่านนอกการศึกษาโรงเรียนบ่ได้เข้าผู้เจ้าบ่ได้สอนหมอลำมาห่อนห่อนเขาก็บ่ทันกินนะน้ำละบ่ทันลงคอสองซอมาเอิญนะบอกละว่าลำลำเพิ่นลำลำเพิ่นเฮ็ดอีหยังอยู่แมวมาลำทำสิแข็งไว้เฮ็ดหยังนะมีละแต่ให้ปังปังบ่สมว่าทำบุญบ้านของเฮาดีหลายบ่เป็นแนวนั้นบ่แม่นฉันย่อย่อกะดีจริงจังว่าไปบ้านนางกะสิเว้าย่องย่องว่าดีเฮ็ดจังสีสมเพิ่นทำบุญนะมีศาสตร์หมอนเอามาปูครบคันเบิดเกี่ยงแต่เสียงคนเว้าจากันบ่มีดา โอ้ยสมาอ่อนซ่อนแท้นอ กลับเมื่อบ้านไปนี่ให้นอนฝันหาออลิงได้เด้อ
ให้สอยแน่ให้สอยนะ
สอยค่ะสอย
ผู้ใดอยากสอยเอามาผู้ละร้อยเด้อ เอาใส่ผ้าป่า อย่าว่าสิสอยถอด
อันไว้รุ่นเขาวงนี่เนี่ย
<laughs> พอกันสู่งาน
บอกกันสุนะ
สอยสอยแน่สันนะ
สอยค่ะ
สอยสอย ปุ๋ยใส่เขาคือปุ๋ยเคมี ว่ามันสิบ่ลามกบ่ฮะ
จังไดล่ะมาเอา
ใส่หยังล่ะครับ
ปุ๋ยใส่เขาคือปุ๋ยเคมี
ใส่ผักหยังเนาะบัดนี้
ปุ๋ยใส่ผักซี่คือขี้ไก่แห้งจังสี่กะว่าสอยนี่มันจังรอดพ้นตัว
ว่าบ่สอยบ่มา บ่สอย
โอ้ยอยากฟังเวียงนรมนสอยได้นอ
เวียงละมนสอยนะจ้า
ซอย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 พี่น้องฟังซอย พี่น้องเขาวงบ่หัวจักเวียงนฤมล บัดย้ำเขาแหย่ใส่พ่นอะเด้งดึงอะเด้งดึง <laughs> เออได้บ่
โอ้ สอยกับเป็นเวียงนรมนขนาด
ได้สิรับหมอลำไฟไส้ว่าจังไหนเนาะค่ะ
ฮะ
อันสิขึ้นห่านหมอแค้นบอกว่าอยากให้หมอลำไฟไส้ขึ้นห่านว่าสั่นค่ะ น้ำหมากลำบ่น้ำหมากโอ้จะให้อาจารย์ลิงลำว่าสั่นค่ะ
มันสิล่ำเป็นบ่ล่ะ
เอาสิสอยบอกค่ะเอาให้สอยให้สอยเดี๋ยวสิถือไม้ให้มาสิเฮีย เดี๋ยวหนูจับไม้ให้ค่ะแม่มันสิตกของเพิ่น
เอาซอยซอย
เออ
อันผู้ใหญ่บ้านเพิ่นประดับเขาไปล่องสีบัดอบตบ้านนี้ประดับไปรีสอร์ทนี่ก็เอิ้นว่าซอยค่ะซอย
โอ้ยอบตบ้านไหนนอ
อบตบ้านใดเนาะบัดนี้เนาะ ขอเสียงเนี่ยอบตเนี่ย
ว้ายมันแม่นแนวบ่ละน้อง
เอา สลับสับเปลี่ยนเด้อบาทที่เนี่ย
โอ้บ่เป็นบ่ต้องโอ้มันดอกน้อง ยาวโลดบ่ต้องโอ้มันดอกโอ้บ่เป็น มาเด้อไงเขาสิไลตัวอักษรเขาสิล้ำเป็นก่อนความล้ำอาดลาดก่อไก่นี้มันสลาดเกิดตั้งแต่หัวทีวัตเลี้ยงให้พี่มันก็เลยออกไข่เจ้าหูไปฟองไข่สีขาวเอามาเห็ดไข่เหล้ากินกับแก้มเหล้าไปได้กินกับเขาขอขวดมาไข่ลิ้นลงไปกินกับไข่ทอดกินแล้วเดินตลอดไปขึ้นข้อคุ้ยแล้วเอาสาวสวยสวยเอาข้อค้นมานั่งคอละครั้งตีปังเลยย่างไปดูเห็นงองูยกข้อผู้โบเลยเอามีดอีโตไปปาดใส่ในจานโตจอจานมีแต่ใส่อาหารสำหรับจัดแจงจอตัวนี้เป็นคนแต่งเอาไว้แต่ใส่อาหารด้วยผู้หญิงจนลาบหาบแต่ซอกกระเซอหัวของเธอใส่สบาสั้นดอกมันเป็นหูจอกบอกสำหรับใส่หัวตะปะตักนากลัว นากลัวมันแหลมมันหลวดเป็นตนาเจ็บปวดแทงงัวแทงควายกินข้าวสวยละตะเวนลงบายผู้ใดปวดท้องทายแลนเข่าท้อทานท้อตูนี้แม่นใดการเวลาปวดขี่สร้างไว้แถวที่ละล้านซองเฮือนคนพระพุทโธหน้ามนเป็นผู้นั่งเฝ้าท่อพุทธเท่าละไปบวชเป็นเพนให้นอเน้นคอยอุปถากให้นอเน้นหัวกาดกินแต่เขาแรงเด็กแดงแดงเป็นผู้ห้องให้มันอยากได้ละเต้าใหญ่ขึ้นอยู่กลางต่อหาถุงนอสำหรับมาใส่ถุงโตนี้ละเป็นถุงใบใหญ่มีอยู่หลายหลายว่าถ้าเกิดสงครามเอาออกมาใหญ่ถุงขั้วออกฝากต่อทหารนั่นหากรักษาทอทง ท่อทุ่งพอเวลาหญิงตรงทำความเข้าหลบพอเวลาได้ครบปากนาฬิกาหนูมันมากัดสายธงขาดอยู่ดีๆอุบาทหากัดสายธงน้ำปลาน้ำดงแล้วมีแต่หนูหลายหลายโอ้ยมันไรใจสีขาดได้บาทเนี่ย โอ้ยอาจารย์ก็จะมานั่นตั้งเครื่องแล้วแถม
มันสลับกันค่ะ
สลับวงพี่น้องเอ้ย
แม่นค่ะ
นักร้องขันเวลา ห้อย อยากฟังเวียงนฤมลลำทางสั่นเด้อเนาะบ้านนี้เนาะ
เต้ยเต้ยก็ได้เต้ยก็ได้เอา
เอาลำเบอร์สุคนละเข้ามาเนี่ย
เอาแบบนี้แม่เตยบ่ค่ะ เตยสูงมาเอาเนาะ เออล่อง
แม่บ่มักโศก
แต่ว่ามาสูง ทั่วใจชายคนรู้คนเขาลง ชายลง โอ้ มันมาคนละแค้นเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ขี้โบดำขี้โบดำ เอ๋ยละพี่ชายเอ๋ยฟังกะลมชายเบามันมีในละขันเจ้าหลายวาดพายคาดลาดลมเดือนหาแม่นก้อนคนนั้นละนานานวลนาละนานานวลนาสังสิมา หลวงล้อโอยาสอคอยนางลง มาพบหน้าน้องคานพ่อตะวันยิ่งลำวาสนาชักนำให้เรามาพบเจอน้องไม่ได้ ให้ฝันว่าจะมา จะเจอคนสวยเลิศเลออยากพามาดู คนสวยเลิศเลออยากพามาดู โอ้ไอเอ้ยโอ้ไอเอ้ยน้องขอชิดเชยบอกเคยนายแนงน้ำโค้งบอกเคยหยดแห้งความฮักแพงบ่ได้นึกฝันใจกระสันยังห่วงละเมอใจกระสันยังห่วงละเมอ มาไอมา เอามาไอมาน้องสิพาไปลงโขงไปลงเรือเข็มมารักฟังเสียงน้ำคนตาดังลุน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 เสียบคืนอีน้องสิพาเศร้าพรรษาละอีน้องสิอยู่มีโซละอีน้องบ่เบาบ่เบาไว้บ่เบาบ่เบาสิขอให้โจแต่ผู้เดียวเกี่ยวไว้ก่อนอ่อนสอนนาไว้ก่อนอ่อนสอนนาอย่าป่าอย่าไหลกันอย่าป่าอย่าไหลกันเด้อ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 
สวยงามมาก